มาแล้วจ้า วันนี้เป็นปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ วันนี้ได้ปลากระพงมาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ทำน้ำจิ้มค่ะ ใส่รากผักชีไปนะคะ แล้วก็ใส่พริก ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ไม่ใส่กระเทียมลงไปปั่นนะคะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นฝานๆนะคะ โรยบนตัวปลา อันนี้น้ำปลานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะทำรสชาติเหมือนคล้ายๆออกซีฟู้ดเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ พริกวันนี้ใช้เยอะมากเลย แต่ประเด็นคือใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอกดเครื่องพังจ้า ไม่หมุน คือหน้าเวอร์ไปเลยจ้า แฟนเลยต้องเอามา เดี๋ยวตำให้ ก็เลยใส่ครกไป เลยต้องเอาออกมาใหม่หมดเลยนะคะ ทุกอย่าง ยกเว้นส่วนที่เป็นน้ำนะคะ ยังไม่ออกมาตำ ก็ต้องตำพวกนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะดูแบบว่าเมื่อยไปเลยจ้า ทีนี้เราก็ตำได้เลย อันนี้แฟนเป็นคนตำให้นะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นมีปัญหาด่วนเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็เอาปลานะคะ วางค่ะ วางบนถาด แล้วก็รองด้วยกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็ผักชี อันนี้เป็นที่แฟนตำนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่แฟนตำ แล้วก็โรยบนตัวปลาได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็ไปวอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ นึ่งค่ะ นึ่งจนกว่าปลาจะสุกนะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวน้ำปลาก็จะออกนะคะ แต่น้ำจิ้มเรานะคะ เรายังเทไม่หมดนะคะ เราเก็บไว้ พอนึ่งได้ที่แล้ว สุกแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ถาดปลาของเราค่ะ ตักออกได้เลย แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ที่ออกมาจากตัวปลานะคะ เทลงไปค่ะ น้ำจิ้มที่เหลือเราก็ราดบนตัวปลา โรยกระเทียมนะคะ ฝาน แล้วก็มะนาวฝานบางๆ ก็จะได้แบบนี้เลย น่าทานมากๆนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักชีหน่อยค่ะ โรยบนข้างหน้านะคะ ก็ไม่ให้บังตัวปลามาก วันนี้นะคะ เราใช้เป็นแอลกอฮอล์ก้อนด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะทานไปแล้วก็ให้มันไฟแลบๆร้อนไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ 2 ก้อนแบบนี้นะคะ ก็จุดตอนทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวแซ่บๆจ้า